แล้วนายกจะออกหรือไม่ออกครับพี่น้องประชาชน
แล้วท่านอยากออกหรือเปล่าล่ะครับ
อยากฝากอะไรครับบอกครับพี่น้องประชาชน
เราจะฝากว่า ได้งบประมาณอย่าไปกินกันเพลินอย่าไปกินกันเพลินว่าใช้ให้มันประหยัดนะขอบคุณท่านมากที่ท่านดูแล
ไอ้เหี้ยรองนายกก็อยู่ นะครับ
เราจะทำตามสัญญา
เรือดำน้ำ นะเนี่ยเหี้ยร้องเพลงเฉย
ขอเวลาอีกไม่นานเพื่อแผ่นดินจะงด
ไม่นาน ดินที่งดงามจะเดินกลับไปและเดินต่อไป
และเดินต่อไป เราจะทำตาม
ผมยังซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจ และศรัทธา
คำเตือนคลิปนี้ผู้ใหญ่ดูได้ต่ำกว่าสิบแปดให้เรียกพ่อกับแม่มาดูด้วยใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดูเนื้อหาในคลิปนี้มีใดดาถอซอเสียดเหยียดยามประชดประชานบุคคลหนึ่งบุคคลใดเป็นเพียงแก้การนำเสนอให้คนที่มีฟาร์มตกลุกได้ยากได้รูดเท่าเหล่เหลี่ยมกลโกงของมิจฉาชีพถ้าทำให้ใครไม่พอใจก็ขออภัยมาด้วยละกันรู้เรื่องกระเบื้องเล่า
วันนี้นะครับลุงตู่นะครับเขาได้มาสักการะพ่อปู่เอกกึกคึงนะฮะจะลาออกหรือจะต้องยุบเดี๋ยววันนี้ลุงตู่เขาจะมาถามนี้กับพ่อปู่เอกกึกคึงนะ
สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนครับสวัสดีพี่น้องคนไทยที่รักที่เคารพนะได้อย่างคนละครึ่ง
เอาได้อยู่
และโหลดแล้วอย่างการโหลดเนี่ยต้องบอกประชาชนทุกคนนะครับว่าโหลดต้องโหลดให้เป็น
ครับ ครับ
นะถ้าโหลดไม่เป็นจะเป็นยังไงครับ
แหง
แฮง
ครับ
ถ้าโหลดไม่เป็นมันจะแฮงนะขอบคุณพี่น้องประชาชนด้วยกันแล้วกันที่โหลดไม่เป็นแล้วก็แฮงกันทุกคนนะครับคนละครึ่งของเราประชารัฐได้หรือยัง
ครับผม ได้แล้วครับ
เท่าไหร่
วันเข้าก็เบื้องต้นร้อยล้านกว่าบาทครับ
ร้อยล้านกว่าบาทกูแจกแค่สามพันนะแต่ได้เข้าร้อยล้าน
ไม่รู้ผม
นะ
พูด
ฝ่ายบัญชีนะครับช่วยเช็คด้วยครับพี่น้องประชาชนนะเข้าไปแล้วร้อยล้านบัญชีใครของบัญชีใคร
ก็ไม่รู้เข้า
เลขบัญชี
จำไม่ได้แล้วว่า
เลขเลขแรก
คืนนี้ผมไม่รู้ไปเข้า
เลขแรก
อ๋อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หนึ่ง อ่าโอเคเลขบัญชีนะ
หรือตอนหลังก็สิบเก้าแปดเจ็ด
ธนาคารอะไร
ฐานไทยเดี๋ยวเข้าให้ท่าน
ทหารไทย
เออเข้าให้ท่านหนึ่งบัญชี
นะโอเคเข้าเลยบัญชีนะครับหนึ่งร้อยล้านขอให้พี่น้องประชาชนนะครับฟังเอาไว้ต้องฟังเอาไว้ครับประเทศต้องเป็นยังไงครับ
ไปคุยแล้ว มัน ล้าน ไอ้สิบล้านเงินขึ้น ต้องเจริญรุ่งเรืองเดินหน้าต่อไปคอสชพอดีตากลมๆตาสมองขึ้น
ฟังเอาไว้นะครับพี่น้องประชาชนนะตากลมๆนะเขารู้นะ
ผมร้องโปรโมท เขารู้ผมร้องโปรโมท ตามเสียงนะ
โอเคนะครับ
เราจะทำตามสัญญา
เรือดำน้ำ นะ เนี่ยเฮียร้องเพลงเฉย
ขอเวลาอีกไม่นานเพื่อแผ่นดินจะงด
ไม่นาน ดินที่งดงามจะเดินกลับไปและเดินต่อไป
และเดินต่อไป เราจะทำตามสัญญา
ผมซื้อมานะครับ เรือดำน้ำให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ
ขอให้เธอ
เรือดำน้ำผมซื้อมาเท่าไหร่
น่าจะใช้งบประมาณแล้วหุ้ยห้าร้อยกว่าล้านหุ้ยห้าร้อยกว่าล้านบาท
ห้าร้อยกว่าล้านบาท
เพราะเป็นการสร้างเคลเล็บเพราะเดี๋ยวโกมายุใช่
นี่โอเคนะครับ นี่เป็นผู้รู้ผมไม่ได้ปรึกษาอะไรนะแต่ท่านปู่นั่งทางในท่านปู่รู้ดี
มันเขาเป็นมีความหมาย ผมรู้ตั้งนาน แต่เขาแล้วเขามาเกลียดเองผมรู้
นะรู้ดีว่า
เป็นความหมายที่ว่าป้องกันปกป้องประเทศเออไปหาว่าท่านเฮียผมรู้
จะ ป้องกันนะมาเกณฑ์ ยีนี้ผมรู้
ไปแบ่งสีก็ทำไมไม่ต้องพูดอะไรนะมั้ง
นะ มูลพงานนะ
เออเข้า
ผมบอกเลยว่าว่า
สโลฮอกก็เข้าเห็นบินมาแล้ว
ตอนแรกก็มานะ
พอดีผมหย่อนตัวไปหาอะไรไม่รู้
โอเคโอเค นะ
แหวนมั่นหาย
ซึงโนซึงโนนะ
เออโดโมเอโตเข้าได้ชัว
ไอ้เหี้ยไปแล้วกูเดี๋ยว
ได้ชัว ผมรักคุณ
ผมจะทำการค้ากับญี่ปุ่น
ผมรักคุณ โซโล่เราโซโล่เอามาแล้ว
นะประเทศญี่ปุ่น
เลิฟเล็ตเลิฟเล็ตรัก
นะครับผมจะทำการค้ากับประเทศญี่ปุ่นให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยได้อุ่นใจกันว่าผมจะทำการค้ากับญี่ปุ่น
เลิฟเล็ต ขอเป็นเมียแต่ท่าน อะไรวะ เอาแล้วใครลง
ประเทศญี่ปุ่นอะไรขึ้นหน้าขึ้นตาครับ
แขนจิ้วยนต์กันดั้มครับ
หุ่นยนต์กันดั้มนะครับพี่น้องประชาชนฟังไว้นะครับเด็กๆหนูๆหุ่นยนต์กันดั้มเนี่ยขึ้นหน้าขึ้นตาของประเทศญี่ปุ่น
ตรงขาย เออครับ ก็เดี๋ยวผมจะขอขอเกินอีกท่านนึงเอาอีกท่าน
นะครับ ญี่ปุ่นหนังเอ็กซ์ญี่ปุ่นเนี่ยร้องยังไงครับ
ประมาณว่า อีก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 สุค่อยดูเสกะสุค่อยไปกะเป็นว่าอะไรเหาะไหมจ๊ะพี่อร่อยเหาะไหมจ๊ะที่รัก
เออพอพอก่อน ผมจะถามพี่น้องประชาชน
เขา อร่อยเกินไป
นะรู้ว่าว่าผมจะทำการค้ากับประชาชน
ผมว่าจะตาย
นะการค้าประเวณีจะถูกกฎหมาย
เขา ผมมันยังหลอน
เหมือน หนังเอ
จะตาย
วี ในญี่ปุ่น
ครับ
นะครับจะถูกกฎหมายหนัง เอ วี ในญี่ปุ่นหรือหนังเอ็กญี่ปุ่นเนี่ยเขาร้องยังไงครับ
อ๋อ พอดีพ่อ
เขาร้องยังไงครับหนังเอ็กญี่ปุ่น
ก็อย่างว่าเอาอีกรอบกันนะ
อ่ะอีกรอบหนึ่ง
เอาไม่ผู้หญิงนะอันนี้ตัวผู้นะตัวผู้อะ
อ่ะผู้หญิงอ่ะผู้หญิงร้อง
โอ้เสียงใหญ่อะ
อ่ะผู้หญิง
โอ้สุขอยสุขอยเดี๋ยวไปสุขอยเดี๋ยวไปเด็กกันนี่เด็กนี่เด็กนี่
อันนี้ผู้ชายร้อง
สุขอยเด็กนี่นี่
เออเออ
สนี่
และอะไรอะไรที่มันอะไรที่มันสั่นๆอะอะไรที่มันสั่นๆเอ
อร่อยไหมจ๊ะที่รัก อร่อยเกินไป อ๋อเรียกว่าชินโงอิเล็กตอสึอิเล็กตอสึ
อชินโงอิเล็กโตเซอร์มันคืออะไร
ผม ไม่ คุยไฟฟ้าคุยไฟฟ้า ผมถามเขาว่า ควายแปลว่าอะไรเขาเขาก็บอกแปลว่าคุยเขาบอกงี้ควายว่าอะไรบอกแปลว่า
ตื่นตื่นด้วย
เอาแล้วผู้หญิงร้องไง
คุย
ผู้หญิงร้องไง
ปู
อีกคืออีกอีกคือเออเนาะเออมันแบบ
โอ้ยเฮียรู้จริงนะ ขอให้พี่น้องประชาชนทุกคนมีความสุขมากๆกันแล้วกัน
เขา
นะครับรู้หรือไม่รู้ถามหรือไม่ถามหลวงปู่นั่งทางใน
เขาไปเรียน เดี๋ยวผมนั่งให้ดู
ให้พี่น้องประชาชนทุกคนแล้วนายกจะออกหรือไม่ออกครับพี่น้องประชาชน
แล้วท่านอยากออกหรือเปล่าล่ะครับ
ไอสัตว์ถามย้อน
ไม่ บัญชีตัวตัวตัว
มันรู้ มันแกล้งบ้าหมอมา
เราเองเราเอง
ปูปูอยากจะฝากอะไรถึงนายกไหม
อยากฝากอะไรครับบอกครับพี่น้องประชาชน
เราจะฝากว่า ได้งบประมาณอย่าไปกินกันเพลินอย่าไปกินกันเพลินว่าใช้ให้มันประหยัดหน่อย
ผมไม่รู้เรื่อง
เพราะว่า
เฮียเฮีย
แบบนี้เขาทำ
บอก ไอ้เฮียรองนายกก็อยู่
แนวขอบคุณท่านมากที่ท่านดูแลเซฟ โนบิเมีย มันเออแบบ
ปู
อืม
ปู
ผมให้เกียรติท่านเล่น
อืม
ปูแป๊บแป๊บเด็กกันได้เปล่าจะลุงปะลุงเขาไม่ออกทำไงอ่ะ
อย่าทำ อืม พอผมผมผมไม่ออกแล้วจะทำไงเอาว่าไป
ทำพื้อทำพื้อทำไง
ทำเพื่ออืม
ทักว่าว
ปูมีคาถาให้นายกไหม
มีคาถาไหม
ให้คนรักนายกอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวผมท่องตามอ่ะ
ซากุระ
สักุระวะ
ซากุระ
สุระ
ซากุระงี้
สักุริเง
สลัมลังสลัมลัง
สลัมดัง
ลูกเขาว่านอนเลย
หัวที่ก็ว่าโดนนะเขียบแล้วว่าเด้อ
มันไม่ใช่คาถาครับพูดถึงเขา
อ๋อเอาบอกว่าเอาเอาให้เอาเอา
มึงไม่รู้เรื่องเลย
นำเมียวอะไรเงี้ยเคียว
ดำมีคนอะไรไง
นโมตัสสะนะครับ
นโมตัสสะ
นำเมียวอะไรเงี้ยเคียว
นเมโคพี
นำเมียวอะไรเงี้ยเคียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือ หมอปลาให้กูมาคุยกับใคร
เป็นนโมตัสสะเขาบอกเออ
ไม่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  เริ่มใหม่เริ่มใหม่มัน
หมด
คือ
จำไม่ได้
เวลาท่านท้องสมเด็จ
คือ คือกูอยู่ในคอร์สรักษาหรือเปล่าหรือ
ในท้อง อะไรท่านท่านก็นโมอ่ะนำเมียวอะไรเงี้ย
ไม่ใช่
คือกูอยู่ในคอร์สรักษาหรือเปล่า
ลุงอยู่ในช่วงบำบัด
ท่านไม่ได้ป่วยแล้วท่านมาทำงาน
อ๋อ
มึงก็รักษาต่อเลย
ผมทำดูเมียบ้าจนจะป่วยแล้ว
เออ เออฟังบ้าง
จะบ้าแทนเมียแล้ว
ฟังบ้างฟังบ้างเออ
ครับ เลียบทถึงมีผลจะกินซูชิ
เนี่ยเนี่ย
เลีย
เลียเลีย
หรือไม่เลียเลียอะไร
เอาตรงเอาตรงเลียตรงเลีย
เลียอะไร
มิมิเดสึปิ
เลียอะไร
ปิมิเดสึท่านในลืมเลีย จัดให้นี่เขาเป็นแนวสีลุง
เนี่ย นี่ไงเมียนายกมองมองปูปูปูมองดิปูอยากจะขออะไรเขาอะ
สีลุงก็คือจัดหาเสาอะไร อ๋อ
เอาหรือไม่เอา
จำได้ใช่ไหม
เอาหรือไม่เอา
เอาหลายทีแล้วเขาจนอะไรเขาอร่อยเกินไปแล้วเขาอย่างนี้มายำหายยังกับเธอมันตั้งโตตัวหนึ่ง
เธอไปเอามันตอนไหนทำไมมันบอกว่าเธอเอามันอะไรที
ทำไม เขาใครไปตอแล้วผมเลิกกับเขาแล้ว
อ้าว
วันเรียนแบบยายาแล้วเอาเคยท่านเทียต่อก็วันเรียนแบบยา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 พูดนะกูบอกบอกยานะกูหย่ามึงหรือยัง
ทำไมอย่างเงี้ย แล้วทุกคนไปพูดได้ไงว่าเขาเลิกกัน เออ
ยายายานะ
เออ
กูหย่ามึงตอนไหนคิดไปเอง
อ้าวเออ
อ้าวคิดไปเองเปล่า
นี่เมียปู่เหรอชื่ออะไรชื่ออะไร
แต่เทียบ กระแต
กระแต
กระแต ในบัตร
เอาปู่แล้วปู่เป็นฤาษีมีเมียตัวไหนอะ
ไม่ในก็จด ไม่ได้ลงเขียนยาก็พันดวงยาไม่ใช่เหรอ เผาตรงตรงสุดอะไรเผาตรงตรงโทรเลเทเลพี่ใจ
ไอ้เหี้ยปู่
ตรงๆเลย
พี่ชอบ
ขอเมียนายกเย็ดเข้
ขอเป็นพ่อ มีนี่อย่างน้อยมียืนยัน
โอเคครับ ถ้าพี่น้องประเทศไทยขอกันตรงๆแบบนี้
นี่ โอ้
ให้ไหมครับ
มีเหรอผมจะไม่ให้
โหท่านใจสุดยอดเลยประเสริฐ
ผม
เฮ้ย
ยินดี
สุดยอดเลย
อืมใจประเสริฐ
เฮ้ย
เดี๋ยวเลนที่เข้าให้เต็มเข้าเต็มเลย
ผมยินดีครับ วันนี้
โรงงานเลนที่เออ
ผม ยกเมียให้นอนกับหลวงปู่หนึ่งวัน
อ่า
นอนไหม
เดี๋ยวต้องเคลียร์
เอาไหม
ผมผมขอขอโทษนะครับผมพูด
ไม่น่าคิดเลยเฮียสภาพมึงเนี่ย
พูดตรงแบบลูกผู้ชายผมผมขอ
เขาถามว่าเอาหรือเปล่าตอบไปแล้ว
เอาหรือเปล่า
เอาก็ได้ครับ
โอเค
เอาก็ได้ครับ
สรุปรู้เรื่อง
ครับอันนี้มันจะสแกนเลยพาไปเยี่ยมลูกหลานเนี่ยพอดีมีลูกกับจูเลียสไมเลอร์เนี่ยไม่ได้ไม่ได้
เขามีลูกด้วยกันเลย
คือแค่ว่าผมไอ้ไม่ได้ทำไม่ได้ตระกูลพวก
กูเหนื่อยจริงๆนะหมอ
ทุเรศตะพอไหนนะผมก็เหนื่อย
หมออยู่ได้ไงวะเฮียทุกคลิปเลยเฮียพูด
ผมดูดูเออดูคนบ้าเนอะลูกสาวก็บ้า
พูดอยู่เงี้ย ไอ้เฮียไปไม่รู้รอยเฮียอะไรแล้วกู้ไม่กลับ
แม่ลูกสาวตะเต๋า คุณแม่ก็บ้าดูคนแม่ แล้วผมเรียนมหิดลปีสอง
มาไปเรื่อย
ปู
จิตแพทย์อ่ะ
เปื่อย
ปากโดนอะไรมา
ผมยังไปเรียนศิลปากรต่อเลยเรียนไม่ไหวจิตแพทย์เรียนเรียน
ปูปากโดนอะไรมา ไอ้เหี้ยตัดทิ้งไงเหี้ย
แล้วโดน
ตัดทิ้ง
เขาเขาเซ็นเซอร์ได้ไม่รู้ตาม นายกเขา
รู้ด้วยว่าเซ็นเซอร์เขารู้เรื่อง
รู้ว่าผมก็พ่อผมความจริงเพราะว่าพ่อตอนนี้อเมริกันไม่เคยมาหาผมเลยมีหลายพ่อแล้วเนี่ย
อ่ะ
เขารู้เนี่ย
ผมสรุปครับพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ
ผมน้อยใจพี่ก็รู้ผมก็น้อยใจ
เราต้องเดินไปข้างหน้าด้วยกัน
แล้วหลวงพ่อผมเคยเจอแว่น
เราต้องรู้ว่าอะไรควรไม่ควร
เจอแว่นของพ่อแท้แต่ทะเบียน
ของถูกของแพงครับ
หน้าแบบหมูเลย
ทุกคนต้องใช้ของถูกของแพง
นี่ผมมีหลายแม่เลย
ทุกคนต้องใช้จ่ายนะอยู่อย่างพอเพียงอยู่อย่างประหยัดนะครับ
ผมไม่รู้ ผมรู้ว่ามันสแกนเบ้าอยู่ไหนสแกนแล้ว
รักทุกคนรักนะจ๊ะนะอยากให้ทุกคนนะครับอยู่ไปพร้อมกัน
ห้าดาว ตัว อะไรปัดนี้
อย่างคำขวัญของประเทศที่ว่า
ขอโทษเอาบางวันติดครับคำหวันบอกว่า
อย่างคำขวัญที่ประเทศไทยมีว่า
ท่านท่านพูด ชาติจะพัฒนาต่อไปถ้าเด็กไทยจิตใจใสสะอาดและไม่คดโกงบ้านเมือง
อื
ก้าวต่อไปคอสชไทยแลนด์
มหล่อเลย
ได้ไหม
หล่อเลยฉัน
เพราะนี่มันเหมือนตัวบาร์โค้ด
หล่อเลย
แล้วก็มี